พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 การงานอาชีพ
มาดูการจัดเก็บเอกสารการเงินกันนะครับ เอกสารการเงิน สมุดเงินฝากเป็นเอกสารแสดงเงินออมจำนวนเงินที่ฝากและถอนในแต่ละครั้ง ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่เริ่มฝาก จนถึงยอดเงินในปัจจุบัน ใบเสร็จค่าสินค้าต่างๆ เป็นเอกสารแสดงจำนวนเงินที่ได้ชำระค่าสินค้าต่างๆ ใบแจ้งหนี้หรือใบเสร็จค่าสาธารณูปโภค เป็นเอกสารแสดงการแจ้งหนี้ค่าน้ำประปา ค่าไฟ และค่าโทรศัพท์ที่ยังไม่ได้ชำระ รวมถึงค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า และค่าโทรศัพท์ที่ชำระไปแล้ว สมุดบันทึกรายรับรายจ่าย เป็นเอกสารแสดงรายรับรายจ่าย และเงินคงเหลือในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งอาจเป็นบันทึกส่วนตัว บันทึกของครอบครัว หรือบันทึกของห้องเรียน ใบรับประกันสินค้าเป็นเอกสารแสดงระยะเวลาและเงื่อนไข ในการประกันสินค้าที่แนบมากับสินค้าที่เราซื้อมาใช้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า พินัยกรรมและกรมธรรม์ประกันภัย เป็นเอกสารแสดงข้อตกลงเกี่ยวกับทรัพย์สินของเจ้าของพินัยกรรม หรือเจ้าของกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ